สวัสดีครับเพื่อนๆในวันนี้อยู่กับผมปิยวจิตมา tmotortrip.com ครับวันนี้ผมอยู่ในงาน เปิดตัวอีกหนึ่งแบรนด์นะของ BYD เป็นหนึ่งใน sub-brand ของ BYD ฮะก็คือ Denza ครับแล้วที่สำคัญคือ Denza เขาไม่ได้มาแค่แบรนด์เท่านั้น เพราะว่าครั้งนี้เขาพร้อมกับการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดต้องบอกว่าตลาด MPV ตอนนี้ค่อนข้างคึกคักเป็นอย่างมากครับเพราะว่า ข้างหลังของผมเนี่ยคือ Denza D9 ครับต้องบอกว่าเป็น premium luxury เลยครับของตลาด MPV อีกหนึ่งรุ่นที่จะเข้ามาช่วงชิงส่วนแบ่งครับผมบอกได้เลยว่าตอนนี้คือหลายๆค่ายเริ่ม รู้สึกว่ามันไม่ง่ายอย่างที่เคยครับเพราะว่าจากตัวรถที่ให้มางานประกอบภายใน 2 รุ่นที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ All Wheel Drive ในรุ่น Performance แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นคือรุ่น Premium ราคาค่อนข้างน่าสนใจครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าในรุ่น ตัวเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะนี่ครับแล้วก็ในรุ่นตัวท็อปของเขาในรุ่น Performance เนี่ยราคาโดดสูงลิ่วไปเลยครับก็คือ2ล้านกว่าครับท่านผู้ชมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าส่วนแตกต่างมีเหมือนกันครับมี เยอะอยู่พอสมควรครับเดี๋ยวจะพามาชมครับว่าเขามีอะไรบ้างครับในรถรุ่นใหม่ของเขา Denza D9 ครับทำไมเขาถึงมั่นใจว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาช่วงชิงตลาด MPV ตอนนี้ที่เพิ่งเปิดตัวไปเราจะเห็นว่าอย่าง 009 ก็เพิ่งมีเปิดตัวไปเหมือนกันครับแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างเจ้าตลาดที่เขามีอยู่แล้วอย่าง ตลาดญี่ปุ่นก็มีครับแต่ว่าตอนนี้คือดูเหมือนว่าตลาดไฟฟ้าอย่าง Maxus 9 เองก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งแบรนด์ที่เข้ามาทำตลาดแล้วเดี๋ยวต้องมาดูครับว่ามีอะไรบ้างครับนี่ครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดมาดูภายนอกของเขา Denza D9 ในรุ่นนี้นะต้องบอกว่าในรุ่น All Wheel Drive ของเขาก็คือเป็นรุ่น Performance นะในรุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปครับถ้าดูการดีไซน์ของเขานี่จะเห็นเลยว่าเขาเน้นความเรียบหรูเป็นอย่างมากครับทำไมถึงต้องมีความเรียบหรูที่มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านี้จุดเริ่มต้นของ Denza D9 นี่ก็คือ Denza เนี่ยคือเขาเป็นการความร่วมมือกันของ BYD แล้วก็ Mercedes ในตอนเริ่มต้นฮะแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคือเขา แบ่งกัน 50-50 แต่ว่าในตอนหลังก็เป็น BYD ที่เข้ามาซื้อหุ้นคืนทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือความหรูหราความพรีเมียมของเขาที่ให้มาฮะเราจะเห็นชุดกระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นขนาดใหญ่เลยนะท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะเส้นสายของเขาเนี่ยเป็นซี่แบบตรงๆเลยนะนี่ฮะไฟหน้าเป็นแบบ LED ทั้งชุดครับไม่ต้องห่วงฮะให้มาค่อนข้างจัดเต็มหมดเลยครับนี่ฮะดูครับ เราจะเห็นอย่างตัวล้อนี่ก็ยังใหญ่เลยนะท่านผู้ชมครับให้ยาง Continental มานะเป็นยางพรีเมียมเลยครับนี่ฮะชุดล้อของเขาครับนี่ฮะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันครับถ้าเกิดว่ามาดูในส่วนของ Eco Sticker เนี่ยเราจะเห็นว่า แบตเตอรี่ของเขาเป็นแบบลิเธียมไอออนครับกำลังของเขานี่โอ้โห608 โวลต์ครับท่านผู้ชมครับชาร์จ1ครั้งนี่ตัวนี้นะก็วิ่งไกล580 กิโลเมตรครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าคือเขาเป็นแบบ มอเตอร์คู่ครับ ถ้าในรุ่น ที่เป็นในรุ่นมอเตอร์เดี่ยว ระยะการวิ่งก็จะเพิ่มอีก 20 กิโลเมตรฮะก็จะเป็น600 กิโลเมตรครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะเราจะเห็น สิ่งที่ใส่เข้ามานี่นะไม่ว่าจะเป็นเส้นสายต่างๆของเขาชุดไฟทงไฟท้ายนี่นะ ต้องบอกว่าเอาเรื่องสวยงามเลยแหละโฉบเฉี่ยวพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมครับนี่ฮะฝาท้ายของเขาก็จะเป็นแบบปิดไฟฟ้านะ นี่ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกันพอหอมปากหอมคออันนี้คือพาชมสดๆในงานเลยนะว่าเขามีอะไรบ้างครับเห็นไหมฮะเส้นสายของเขาไฟท้ายของเขาเนี่ยฮะเป็นแบบ tail light ยาวๆเลยนะแล้วมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะข้างหลังของเขาก็จะเป็น EV All Wheel Drive ติดมาให้ครับจะได้รู้ว่าอันนี้คือรุ่นท็อปนะนี่ฮะที่ให้มาครับประตูแน่นอนที่สุดครับสไลด์สองข้างเป็นแบบไฟฟ้าครับนี่ฮะแล้วก็ถ้าเกิดมาดูภายในเราจะเห็นภายในมีอะไรบ้างที่ให้มาฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห นี่ฮะ ภายในต้องบอกว่าเป็นแบบ7ที่นั่งก็จริงแต่ว่านี่คือ Nappa แบบ 100% นะไม่ใช่ PU สังเคราะห์อะไรทั้งสิ้นเลยนี่ให้มาแล้วที่สำคัญคือมี wireless charger มาให้ 3 จุดเลยนี่หน้าหลังเบาะนั่งปรับไฟฟ้าแน่นอนที่สุดครับ ผมว่านี่แล้วก็ที่สำคัญคือมีหลังคา panoramic มาให้ขนาดใหญ่มากๆเลยฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดเลยผมว่าดูดีเลยนะ นี่ครับ เราจะเห็นแป้นของเขานี่ฮะ การปรับแป้นของเขาดูครับ มีมาให้ control ได้จากตรงนี้เลยนะผมว่านี่ไม่ใช่รถที่จะแบบ ขับอย่างเดียวนะคนนั่งหลังนี่ผมว่าก็คงไม่อยากจะไปขับแล้วล่ะเพราะด้วยความสะดวกสบายต่างๆที่ให้มาเบาะนั่งนี่ก็คือปรับได้หมดเลยนะ นี่ฮะพนักพิงเนี่ย หมอนรองศีรษะนี่ก็ปรับได้เพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ที่นั่งอยู่นะครับแล้วก็มีเบาะแบบนวดด้วยนี่ให้มาค่อนข้างโอเคเลยนะผมว่านี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ที่วาง เห็นไหมฮะโอ้โหสุดยอด แต่ว่ามีที่วางเท้าหรือเปล่าเอ๊ะ จะเป็นที่รองน่องแทนนะผมว่าแต่ว่าที่วางเท้าด้านหน้าไม่มีครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ นี่ฮะดู โอ้โหชุดด้านหน้าแดชบอร์ดขนาดใหญ่มากๆครับ เห็นไหม 15.6 นะหน้าจอของเขาใหญ่โตมโหระทึกเลยครับท่านผู้ชมครับด้านหน้ายังมีซันรูฟมาให้อีกนะโอ้โหแล้วที่สำคัญดูหัวเกียร์ท่านผู้ชมครับ นี่ เห็นไหมฮะ โอ้โหเจียระไนดุจอย่างกับเพชรนะโอ้โหสุดยอด นี่ฮะพวงมาลัยของเขาครับ โอ้โหสวยงามเลยท่านผู้ชมครับ นี่ฮะแผงประตู โอ้โห ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมลองพาเข้ามานั่งนิดนึงด้วยความที่เขาเป็น luxury นะต้องลองผมถึงจะรู้นะ นี่ฮะเดี๋ยวผมลองขึ้นมาสัมผัสเลยครับ โอ้โหนี่ฮะเบาะนั่งเขาเป็นแบบหนัง Nappa เลยนะ นี่ ความพิเศษของเขาก็คือมันจะมีความนุ่มนะท่านผู้ชมครับ มันนุ่มผิวสัมผัสจะนุ่มแล้วรู้สึกแบบกระชับมากมีระบายอากาศ รูระบายอากาศด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือพอนั่งมาแล้วเนี่ยห่อตัวมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับและอีกอย่างที่ผมอยากให้ชมก็คือ จุด control ของเขาตรงที่เป็น ที่วางแขนนี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ชมนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ชมนิดนึงว่าความพิเศษของเขามีอะไรบ้างนี่ฮะท่านผู้ชมครับที่แป้นนี้ฮะพอเราสัมผัสไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นอะไรได้บ้างนี่ครับเขาจะมีชุด ควบคุมทั้งหมดมาให้ครับก็จะมีระบบปรับอากาศที่นั่งเพลงแสงสว่าง ตู้เย็นแล้วก็มีสลูปด้านหน้าไอ้ด้านหลังนะท่านผู้ชมครับการตั้งค่าต่างๆรวมถึงล็อกหน้าจอฮะท่านผู้ชมครับที่ให้มาตู้เย็นของเขาในรุ่นนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นตู้เย็นจริงๆนะไม่ใช่แบบใช้พัดลมมาเป่าสร้างความเย็นเพราะว่าตู้เย็นของเขาเนี่ยสามารถ ปรับอุณหภูมิลดลงไปถึง6องศาเลยนะลบ6องศานะ นั่นก็คือมันสามารถสร้างน้ำแข็งได้เลยนะผมว่านะ แล้วก็ปรับเพิ่มความร้อนสูงสุดขึ้นไปเนี่ยได้50องศาท่านผู้ชมครับแล้วดูนี่ฮะปรับสลูปดู นี่ครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับด้านบนครับ นี่ เห็นไหมฮะด้านบนก็จะมีสลูปใช่ไหมฮะเป็น panoramic มาให้เราก็ control จากตรงนี้ฮะจากแป้นนี้มันก็เปิด เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดฮะ นี่ฮะด้านหลังฮะเห็นไหมครับผมอยากให้เห็นนิดนึงฮะ นี่ฮะ ถือว่าโอเคเลยนะแผงสลูปของเขาเนี่ยใหญ่มาก panoramic นี่ โอ้โหใช้ได้เลยผมว่านี่ครับแล้วพอดูส่วนต่างๆนี่ฮะที่เขามีมาให้ ก็ที่วางโน้ตบุ๊กอันนี้คือผิวสัมผัสนี่ถ้าพูดกันตามตรงนี่เป็นหนังนะแบบบุนุ่มนะท่านผู้ชมครับ ค่อนข้างจะพรีเมียมใกล้เคียงยุโรปเลยครับ นี่ฮะแล้วก็มานี่ฮะเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมีเป็นดิจิตอลทั้งหมดครับ ด้านหลังเข้าออกแล้วก็ดูแผงประตูอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นนะ นี่ เปิดปิดไฟฟ้าแต่ค่อนข้างเงียบฮะท่านผู้ชมครับแล้วดูนี่ฮะ กระจกหน้าต่างเห็นไหม เปิดทีบานใหญ่มาก นี่ <laughs> นี่ครับ โอ้โห ผมว่างานนี้ตลาด MPV จะต้อง คึกคักน่าดูฮะ ตลาด MPV ไฟฟ้าชั่วโมงนี้ แล้วเข้ามาพร้อมกับราคาที่มันค่อนข้างจะเร้าใจนะ นี่ฮะ หน้าจอกลางนี่ครับ ที่น้องเขาเล่นอยู่นี่ เราก็จะเห็นนี่ฮะ
มัน
ใหญ่มากดูครับ โอ้โห นี่ 15.6 นะ นี่ฮะ ว้าใช้ได้ครับ